สวัสดีครับลุงชัยจัดให้กับบอลเต็งตัวละพันวันละตัว วิเคราะห์กันให้ฟังเน้นๆตัวเดียวพอวันนี้ วิเคราะห์บอลคู่ระหว่างบอรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านปะทะไฮเดนเฮล แวะมาดูความพร้อมของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลย ความพร้อมก่อนเกม เจ้าบ้านเปิดลีกมาสองนัดถือว่าเป็นที่น่าพอใจ แม้เกมล่าสุดจะทำได้เพียงแค่เสมอมาก็ตามที แต่ที่มีปัญหาในวันนี้ ก็คือจะช่วยใช้งานนิโก้ชลเตอร์เบกกองหลังที่ติดโทษแบนหลังจากเกมล่าสุดโดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากสนามไปทำให้นูริซาฮินนายใหญ่คนใหม่ จะเลือกส่งรามี่เบนเซเบนี่ลงทำหน้าที่แทน พร้อมกับปรับระบบการเล่นมาเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วดันยูเลียนไรเออร์สัน กับเจมี่ไบโนกิตเท่นลงไปแล้ว สอง นัดทำไป สอง ประตูขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวากับซ้าย ขณะที่เกมรุกจะยังส่งมักซิมิเลียนไบเออร์หัวหอกตัวใหม่ ยังรับหน้าที่จบสกอร์ มาดูความพร้อมของทีมเยือน ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับทีมของแฟรงค์ชมิดล่าสุด ก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกมาได้ทำให้พวกเขานั้นเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องเป็นเกมที่ สิบ ติดต่อกันแล้ว จึงไม่แปลกใจเยือนคราวนี้ จะเลือกใช้งานนักเตะเซตเดิมลงบู ด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางเลโอ ซีเอนซาพรวานเนอร์ และอาเดรียนเบก ที่นัดล่าสุดต่างยิงประตูได้ทั้งหมดรับหน้าที่เติมเกมรุกเช่นเคย โดยมีมาวินเพียริงเกอร์ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าต่อไป ทันสลุงชัยวันนี้ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับว่าไฮเดนไฮม์ออกสตาร์ทช่วงต้นซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากคว้าชัยมาสองนัดซ้อน และที่สำคัญก็คือเกมรุกผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำอีกด้วย จึงมองว่านัดนี้ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิม ยังไงก็ไม่มีแพ้กลับออกมาล่ะครับ ขณะที่ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านเองเริ่มต้นได้ไม่แย่เหมือนกัน แต่ต้องยอมรับว่าการเจอทีมที่ออกสตาร์ทได้ดีเช่นนี้ ยังไงก็ไม่ใช่งานง่ายเช่นเคยครับ เต็มที่คงทำได้เพียงแค่เฉือนเท่านั้นล่ะครับ ฟันธง รองไฮเดนไฮม์